ร้านหมูกระทะเพิ่นสิจัดปาร์ตี้ครับ แม่นบ่อ้าย
เนี่ย
เอ้าอยู่ไสครับเนี่ย
พิษโลกครับ พิษณุโลก
ร้านหมูกระทะ ติดริมทะเล
นี่ทะเล
<laughs> แม่น้ำยังครับ
เนี่ยน่านครับ
น่าน
น่านเลยแหละ
แม่น้ำน่าน เข้ามาน้อยหนึ่ง ในบรรยากาศเลย โอ้มันย่ำน้ำมาหลายมันขึ้นฮอดใจเนี่ยครับ
พี่แล้ว
เนี่ย
มองแล้วยืนอยู่มือเลย
เอ้า
อีหลีเด้
จังได้ไปเนี่ย
แต่ว่ามัน 10 ปีแล้ววะมันบ่ได้หรอก
ว่า ปีว่าหันขึ้นฮอดใจครับ
ที่หันขึ้นว่า
ฮอดพื้นนี่ป่ะ
นี่ครับนี่ครับพื้นนี่พอดี
ฮอดพื้นพอดี
ครับ
โอ้
เราสอบเคลื่อน
เดี๋ยวมึง โอ้มันหย่อนเสียงไม่เห็นยังเลยว่ะ
เอาใส่ไปตัวนั้นพันเลยใส่เลยนะ
เรียนดนตรี เอา ไอ้ท่าจากรอบนี่
พ่นสองรอบ
ต้องรอบ อ๋อ ปกตินี้มันดูดสีนะ
แม่น เห็นมันดูสิ
พ่นรอบแรกว่าดำเลย
ว่า ไม่ย้ำอีกก็ซ้ำอีก
นี่เขามีตู้เบียดครับเบียด4ใบ กลางแหลมอีก4ใบนะฮะ
กลาง
1 2 3 4 4ใบข้างล่างนี่
บ่ได้
เดี๋ยวเราจะตั้งเทิร์นกัน นะครับ ได้ปะ
ได้ปะ
เพียครับ
ลบแล้ว
ไม่สี่หรอ
แมนครับ
มันสั่นแล้ว
อ๋อมีบ่ไอ้น็อตตัวผู้ตัวเมียไอ้เสียบนี่ไว้
เดี๋ยวนี่มาถึง
อันนี้เสียบอยู่ฝั่งนี้แหละ
นี่เสียบฝั่งนี้เออ
แต่อันนี้ให้มันขนานกันนะเขาบ่ต้องดึงมาใส่
ต้องดึงมาใส่เนาะ
นะไอ้เสียบฝั่งนั้นเขานะ
ตรงกันบ่
เสียบแบบอันนี้ต้องขยับออกมาอีก ดึงสลักนี่ออกครับ
ขึ้นมา
โอเคไม่เอาก็หาเดือยมาใส่ หาน็อตมาสอด นี่เป็นตู้เบ็ด4ใบครับเสียงกลางก็4เอ้ย ฝั่งละ2เบ็ด4นี่แน่ๆ2ฝั่งละ นี่เป็นเทอร์โบฮุกนะครับ เสียงกลางก็ข้างละ2โอ้สูงเว้ย มอนิเตอร์4ใบ นะครับแต่ใช้2ใบเพราะมันแรงเกิน <laughs> ฝั่งนี้ก็เซตเดียวกันนะครับ นี่นะครับ power amp 3 แท่น power 1 แท่นขับมอนิเตอร์นะครับ2แท่นขับเบส1แท่นขับเสียงกลาง1แท่นนะ คอได้8นะครับอันนี้จะไปขึ้นด้านบน นี่ วันนี้เปิดร้านไหมพี่
เปิดครับ
นะครับเปิดทุกวัน
เปิดทุกวันครับ
เปิดทุกวันเลย ดนตรีมาอยู่เหรอครับวันนี้
มาครับมา
อ๋อ
พรุ่งนี้ก็มาครับตอนเย็นก็มา มีคอนเสิร์ต
ดนตรีแนวไหนครับ
แนวยุค 90 ครับ
90
ครับ
โอ้เกิดไม่ทันเนี่ย โอ้เสียดายเกิดไม่ทัน <laughs> โฟกซองเหรอพี่อะไรประมาณนี้อ่ะ
พกซองแล้วก็วันที่ 10 นี้จะมีคอนเสิร์ตน้องเฟิร์นเดอะไวท์
อ๋อฟื้นดูไว้
ครับ แล้วก็พี่ทราย
โอ้ นี่ คอนเสิร์ตริม แม่น้ำ
ไปน้ำน่านครับ
น่านนะ โอ้
มีทั้งหมูกระทะ มีทั้งชาบูครับ
มีชาบูด้วย
ใช่ครับ
ชาบูคือห้องด้านบนเหรอครับ
ใช่ครับ ห้องด้านบนครับ เป็นห้องแอร์
หมูกระทะด้านล่าง
ด้านบนหมูกระทะด้านนอกก็มีครับ ตอนเย็น
อ๋อแล้วแต่จะอยู่ที่ไหน
ด้านล่างก็ได้แล้วแต่จะเลือกเลย
เนี่ยรั้วกระจกนะครับ โหดร้าย เดี๋ยวพาไปดูด้านบนนะ นี่ที่เราทำเมื่อกี้ ด้านล่างไง นี่ด้านบนฮะด้านบนคือติดถนนนั่นแหละ โอ้หัวโต ไหนพี่ต่อยัง
กำลังต่อครับ
ลำโพงไงนี่
เนี่ยครับทั้งหมด10ข้างล่างด้วยครับ
นี่ เอาข้างล่างด้วย
ข้างล่างแล้วก็ข้างนอก ทั้งหมด14 ตัว
โอ้ โอ้เยอะมาก
เหลือ
ข้างบนก่อนครับ
เหลือเกินไป
เหลือเกินไปไหม
แต่ก็จะ
โอ้
พี่เอาอีคิวเลย
นี่เนาะ นี่เล่นเนาะ
แม่นฟังพุ่น บ่รู้ว่าฟังใดวะเดี๋ยวไอ้หันนะ อ่ะอันนี้เอาพุทเอาฟังนี่
อินพุตพี่มาพี่
เอาไป
อืม
เอาอันนี้ก็ฟัง เอาไปเอาพุทฟังพุ่นมานี่ ง่ายๆเฮา
แล้วก็เอาพุทเขามีบ่
แม่นครับบ่ว่าเอาพุทเขาแอมเลย
เอาพุทเขาแอมเล่นบ่
แม่นเพราะยังไงก็เปิดทีวีทิ้งไว้แล้ว
อ่า
ก็เบาเสียงผ่อนเสียงผ่านทีวีเลย
บ่ได้พันอีกเลย
ไม่ได้ผ่านเลย
จัดไป
เอาเสียบลายอันลายอันเปลืองไฟนะ <laughs>
เขาแอม
นะฮะ ครับครับผม อ๋อครับครับ
อ้ายมันแค่คนธรรมดาบ่มีอิหยัง
เดี๋ยวบอกนะพี่
เจ้าสิเอาความหวังมาไว้กับอ้ายอีหลีบ่นาง
โอเคพี่ โอ้ยใจแข็งเลย
ทางเดินชีวิตยังลำบากอยู่ทุกบาทย่างลาคำนางเจ้าตัดสินใจดีแล้วละบ
โอ้ครับ ครับ
่ เจ้าอายบ่น้อยามจับมืออ้ายผู้ชายคนนี้ สู้มาหลายปีก็ยังพาหนีความจนบ่ได้
เดี๋ยวพิมพ์ไปเดี๋ยว
บืนบกบืนป่าพาเจ้าดิ้นล้มดิ้นตาย
ครับ ครับครับ
เจ้าก็ยังยืนยันที่เคียงข้างอ้ายพร้อมสิก้าวไป
ยังก่อน
นำกั
ฮะ เดี๋ยวตอนพูดอะมันเสียงดังไหมพิมพ์ไป
น เป็นยังบุญของอ้ายหลายครั้งเด้อลาที่ได้เจ้ามาเป็นคู่ชีวิตในตอนนี้ ให้ตายจากสิบศาสตร์แล้วเกิดไม่อีกทีก็จักสิมีสิหาไผดีคือเจ้าได้บ่ ก็เป็นยังบุญของอ้ายหลายครั้งแล้วเด้อล่ะที่เจ้ายังฮักบ่ทิ่มบ่ปาบ่หนีไปไส ได้พ้อกันแล้วชาตินี้ก็จังแม่นเป็นอย่างบุญหลายขอบคุณสวรรค์ที่ส่งเจ้าลงมาให้ เป็น ยังบุญของอ้าย คัก